ประเพณี นำห้องดีมาฝากต้อน สิขอฟ้อน ย้อนเสือกองเบิ่งกันนะ นาวาห้องแสง ขอสีแจงน้ำเรียกซื้อบ้าน ขอสีแจงน้ำเรียกซื้อบ้าน มีนายพรานตามหาแหกใหญ่ มีนายพรานตามหาแหลกใหญ่ มาพักในห้องน้ำลำแสง มาพักในห้องน้ำลำแสง ยังได้แปลงเป็นน้ำซื้อบ้าน ยังได้แปลงเป็นน้ำซื้อบ้าน ได้สืบสานภาษาผู้ไทย ได้สืบสานภาษาผู้ไทย ประเพณีใหญ่คือบุญบั้งไฟ ประเพณีใหญ่คือบุญบั้งไฟ ถวายไทยองค์เทพทวยแทน ถวายไทยองค์เทพทวยแทน ผู้อยู่แดนสวรรค์เมืองฟ้า ผู้อยู่แดนสวรรค์เมืองฟ้า ได้สัญญากับพญาคันคาก ได้สัญญากับพญาคันคาก ได้รับปากขอฟ้าขอฝน ได้รับปากขอฟ้าขอฝน ยังมันเดินจุดบั้งไฟขึ้นฟ้า ยังมันเดินจุดบั้งไฟขึ้นฟ้า ชาวประชาอุดมสมบูรณ์ ชาวประชาอุดมสมบูรณ์ ได้เพิ่มพูนความสุขทั่วหน้า ได้เพิ่มพูนความสุขทั่วหน้า โลกโลกาบ่มากายไกล โลกโลกาบ่มากายไกล มีเงินใช้เต็มถุงเต็มตา มีเงินใช้เต็มถุงเต็มตา โอละนาพวกซึ่งเฮานา โอละนาพวกซึ่งเฮานา ทวนเวลาขอลาลงก่อน ทวนเวลาขอลาลงก่อน บัดนี้นางที่จาดอกสีฟัน เอาตำนานขึ้นมากล่าวทานเนย อย่าสัวเอาหมากพร้าวมาขายให้ดอกใส่สวน ควรคนหลังผู้อยู่ลุ้นบ่ทันแก่ บ่อยากแพงดอกเอาไว้ ดนไปยานมันลา ยานลูกลาดอกคูลา เริ่มเสือปูยาเอาละนะ โอ้ยน้อ คันเป็นแต่ก่อนท่าน ผู้ไทยอยู่ทางแดนลาว ทางเมืองพินเมืองเซโปน ถิ่นเดิมผู้ใดกา เกิดสงครามดอกสิงหา ผู้ไทยลาดอกบ้านเก่าเฮานา ทางผู้พาดอกป่าซา แม่ข้างคันกะล่องลอยละนะ โอ้ยน้อ มีไทยเดินหน้า พากันมาหาหม่องอยู่ ซ้ำพี่น้องก็คือเกอแม่นผู้ไทย เฮ้ยยะ โอ้ยน้อ มาใส่ดอกอยู่กับ อีสานคำว่าย้อนย้อน ยโสธรดอกก่อนตั้ง พากันสร้างแม่นอยู่เย็น โอ้ยน้อ คันแม่นกลุ่มที่หนึ่งนั้น ตะเวนออกอำเภอเลิง เมืองเดิมบ้า แม่นผู้ไทยดอกแท้ บ่ได้แปลดอกเป็นเล่น เขียนก่อนมาหล่อๆ บ่คือต่อกับปัญญา ปัญญาดำนาแล้วเหยียบใส่ตม ทานเนอ โอ้ยน้อ มีตำบลดอกคุ้มค่า บ้านโคกกองมันน้องแคน แดนผู้ไทย บ้านอีหยาดอกหัวหิน เฮามีไร่ดอกเรื่องดิน ลำผู้ไทยได้ไหลลอง บ้านน้องเม็งเสียงทอง บ้านนากอกยังโลโล ผู้ไทยเก้าดอกยืนเขา ทานเนอ โอ้ยน้อ คันเป็นกลุ่มที่สองนั้น ใหญ่ถิ่นดอกถอยเลย ตะวันตกอำเภอเลิง อยู่เย็นสบายเมื่อ เลยเกลือดอกคำส่ง ถ้าลงใส่ผู้ไทยอ้อยเว้าผู้ไทยบ้านจ้อยจ้อย จ้อยจ้อยพ่ออยากปล่อยไปกันที อันเออ คอยน้อขันนั้นเดินดอกแลนบังพี่น้องตาบ้านห้องแสง ดนนานมาแต่กะแนงดอกไหล นี่คือซุ้มผู้ไทยแท้ยังมีแต่ดอกยายวอนมีบ้านพุทธแน่นอน บ้านโน้นแดงอยู่สมทรง ดงยางนาละก็มา ละนา เอ้ยยะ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 
ทดสอบเอาละครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วฮะตอนนี้ <laughs> ยาวครับ เอ้า ลำสดๆครับตอนนี้เอ้า
ยาวจะยาว เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำก็ละว่าดังต่ำอีบะลุมผู้ตามคนวิ่งตานั้นเสียงดังต่ำอีบะลุมผู้ตามคนวิ่งตานั้นพุ่งทะยานไปแต่อยู่หันกันเลยยานตั้งใจรู้สึกให้เจ็บใจตั้งใจเจ็บพักไล่แล้วก็พักไล่พี่ชายลืมดอกคือของน้องก็คำบอกของคนของกันเดินจะบอกให้นั่นต้องห่วงหา เป็นตั้งไฟแสงตั้งแต่สามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลงแล้วก็ลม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 ที่ฝ่าดังฟ้าตกลงแล้วก็ลอยลอยไปตกหัวใจให้อายลุกลงตั้งหลายเที่ยวเที่ยวจงลงคาดง ก็สงคำจา โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ลกมันหัวเด้อไปอีลา มาข้างๆเลยจากกแท้ ไม่แฟนของน้องคนเก่าเสียงเอาหักเขามันหัวเงาหักเขามันหัวคือใจน้ำล้วนไหลเลื่อนไหลลองไหลยาวๆลงสีของน้องอ้าวของน้องอ้าวอ้าวอ้าวจะลงทองไปส่งเสียงอยากลงเสียงหัวใจเมืองนอกผูกใจคอบังไฟแสนสุขให้ไปหยุดว่าใจของไอ้ตั้งหัวใจไทยมันช้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้
ยาวครับพี่น้องยาวไปครับม้วนกันอีหลีครับมือนี้
อีกหนึ่งปีถึงจะได้มวนแท็กซี่ว่าสัตว์นะครับเด้อถ้าเกิดยังไงไผ อยากมวนลุกขึ้นมามวนน้ำกัน
อย่าอดอย่าทนเนี่ยนะคะต้องออกไปลีลาท่าทางเลย
อย่าเก็บกดคือผู้อยู่ทั้งเวทีเห็นบ่
เมียนอย่าเขย่าเขย่าอยู่ตอนนี้
ครับก็สนุกสนานกันไปหยอกล้อกันไปนะครับก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ
เสียงดนตรีเร้าใจขนาดนี้นะคะโยกย้ายสายเอวได้นะคะ
ครับสำหรับท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาครับ เหนื่อยนะครับ ก็มีโรงทานนะครับน้ำดื่มฟรีจากไอคอนโฮม
ครับที่อยู่ทางด้านขวามือของเวทีนะครับหรืออยู่ทางต้นโพสีทองนั่นเองนะครับ
ครับ ครับต่อไปก็ร้านไอติมนะครับ สองถังครับคุณสุทธิพงศ์บุญเพิ่มนะครับ ถ้าส่งสัญญาณว่าอยู่ทางไหนถ้าไปก็ต้องถามก่อนนะฮะ
ส่งสัญญาณด้วยนะครับอยู่ตรงไหนนะครับว่าไอติมฟรีอยู่ตรงไหนถามก่อนนะว่าฟรีไหมนะครับ
<laughs> เดี๋ยวท่านจะเสียตังค์ครับผมต่อมาก็ โรงทานไอติมซาลาเปาน้ำสมุนไพรน้ำอัดลมโดย ทีมงาน คุณม็อกวรพัฒน์นะครับวรันพัฒน์ครับ
แจกฟรีนะครับตัวนี้นะครับแจกฟรีนะ
ครับ ก็บอกว่าอยู่ทาง ลูกโพสีทองเหมือนกันแต่ว่าขยับมาหน่อยนึงตรงที่มีลูกโป่งลอย
ลูกโป่งลอยนะครับ
<laughs> ก็
ไปก็ถามนะครับว่าฟรีไหมแค่นั้นแหละนะครับ
เขาจะมีป้ายอยู่ครับมีป้ายบอกเป็นป้ายสีน้ำเงินบอกว่าโรงทาน ครับแจกฟรี ของคุณ
ครับ
ม็อกวรันพัฒน์นะครับ
ครับขอบคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับโรงทานหลายๆโรงนะครับที่มาณวันนี้นะครับมาเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับท่านมีบุญสุนทานมากเลยนะครับวันนี้ที่มาแจกให้กับพี่น้องนะครับวันนี้ได้ดื่มน้ำได้ทาน กับข้าวนะครับได้กินไอติมฟรีนะครับวันนี้
ครับ ใช่ กินไอติมไม่อิ่มครับซาลาเปาต่อนะ ถ้ากินซาลาเปาแล้วแคนแคนจุกจุกก็ต้องน้ำสมุนไพรน้ำอัดลม
ครับผมน้ำอัดลมไม่พอนะครับ วันนี้น้ำไอคอนนะครับ ไอคอนโฮมนะครับ มาตั้งแต่บ่ายโมงนะครับ วันนี้มาแจกให้กับพี่น้องของเรานะครับ
ครับช่วงนี้ก็ช่วงยาวครับช่วงสนุกสนานนะครับกองยาวต่อตัวหรือว่ากองยาวสูงนะ ถ้าไปไหนนะครับ ต่างประเทศนี่เขาชอบนะครับกองยาวนะครับ
ครับ
โชว์กองยาวโชว์
วันนี้พี่น้องของเราที่อยู่ต่างประเทศก็ได้ฟ้อนได้รำเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ่ายทอดสดเหมือนกัน 150 ประเทศนะครับ ทั่วโลกวันนี้เห็นนะครับ พี่น้องชาวบ้านห้องแซงของเรา เห็นบุญประเพณีอันสวยงามนะครับอันยิ่งใหญ่ตระการตานะครับ นั่นก็คือบุญบั้งไฟตำบลห้องแซงของเรานั่นเอง
หลังจากจบขบวนก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับร่วมถ่ายภาพและรับเงินสนับสนุนนะครับของขบวนนะครับ
ครับผมจากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีหลายๆนะครับ ทุกภาคส่วนวันนี้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับท่าน โดยเฉพาะน้องๆหนูๆเด็กและเยาวชนนะครับ ที่ทำการแสดงอยู่ณตอนนี้นะครับ ถือว่านะครับเป็นการแสดงที่ออกมาในรูปแบบของการกล้าแสดงออกนะครับ
ดูจากตัวเล็กๆนะครับแต่ก่อนนี้เราใช้แต่ตัวใหญ่ๆวันปีนี้เปลี่ยนแบบแนวครับเอาตัวเล็กๆมาโชว์ฮะ
ตัวใหญ่ก็มี
เอ้า
ครับ
ขบวนแต่ละขบวนหลากหลายขึ้นไง
ใช่ครับนั่นก็คือผสมผสานนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ลูกเด็กเล็กแดงนะครับ ร่วมใจกันนะครับ จนเกิดเป็นขบวนบั้งไฟนะครับขวัญใจชุมชนนั่นเองนะครับ
ความตั้งใจของแต่ละคนแต่ละฝ่ายครับ เสีย ทรัพย์สินส่วนตัวเสียแรงกาย และก็แรงใจหลายๆอย่างนะครับที่มาหลอมรวมให้เกิดขบวน
ครับผมเป็นขบวนขวัญใจชุมชนนะครับ จากหมู่1หมู่11และก็หมู่17นะครับ โดยเฉพาะทีมผู้นำนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีในชุมชนของในทุก3หมู่บ้านนี้นะครับ3ชุมชนนี้นะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับรังสรรค์นะครับ ศิลปะการแสดงนะครับรังสรรค์ในเรื่องของดนตรีลีลาท่ารำนะครับ เสื้อผ้าการแต่งกายหน้าผมนะครับ สวยงามตื่นตั้งแต่ตี 4ไม่ว่าขอสวยไว้ก่อนนะครับ
ดีไม่ดีฮะตั้งแต่เมื่อวานนะฮะเมื่อวานทำผม
เมื่อวานครับ
เมื่อเช้าไปแต่งหน้า
ครับผมแต่การซ้อมนะครับซ้อมมาเป็นแรมเดือนนะครับถือว่าความตั้งใจเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับผม
เหนื่อยไม่ว่าของมาโชว์กัน
นี่คือบุญบ้านเรานะครับบุญอันยิ่งใหญ่นะครับบุญสนุกสนานบุญโฮมพี่โฮมน้องนะครับทุกภาคส่วนทุกภาคทิศนะครับทุกหมู่บ้านมารวมตัวณจุดนี้นะครับส่วนในวันพรุ่งนี้เป็นการจุดบั้งไฟขึ้นสู่ถวายพญาแถนนะครับ
ที่ผ่านมาครับ เขาบอกว่างานบุญบั้งไฟนี้เขาเตรียมไว้ตั้งปีต้นปีที่แล้วนะ เพราะว่าจบบุญบั้งไฟนะเขาวางแผนไว้แล้ว ปีหน้าจะทำอะไร <laughs> คนจะมาชมก็วางแผนมาแล้ว ก็จะมาดูนะกลับมาบ้านตัวเองฮะ นั่นแหละ ก็ขอบคุณพี่น้องครับทุกท่านนะฮะ ที่ตั้งใจมาแต่ต้นปีหรือว่าตั้งใจมาแต่ปีที่แล้วฮะจะมาบุญบั้งไฟห้องแซงเพราะปีที่แล้วอาจจะโควิด <laughs> อาจจะไม่ได้มาครับแต่ปีนี้ถือว่าเปิด